ตอนนี้คือยังไม่จับกำลังเก็บป้ายกันอยู่นะฮะ กำลังเก็บป้ายกันอยู่ก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะกำลังถ่ายรูปกัน วันนี้ไม่ต้องใช้ไม้ขาตรงขาตั้งนะใช้เดินเอามือเดินจับเอาเนี่ยโอ้สะดวกมากเลยใช้มือเดินจับอะสะดวกมาก เมื่อกี้พ่อน้องนุ่นแล้วก็แม่นะยายนางมาถ่ายรูปโอ้โหเป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายนะ ก็เลยว่าเป็นภาพแห่งปีเลยนะ ตอนแรกบนเวทีผมว่าจะเอาน้องนุ่น จะเรียกน้องนุ่นกับ ใครวะ น้องนุ่น กับ น้องต้อมนะแล้วก็พ่อนะปรากฏ มันไม่ได้จังหวะนะ ไม่ได้จังหวะไม่ได้จังหวะ น้องนุ่นเซลฟี่นะ จะไปแล้วจะไปแล้วไปแล้ว ส่งน้องนุ่นนะครับ ไปแล้วไปแล้วให้น้องไปขึ้นรถนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บ ป้ายกันนะครับ บ้านรุ่นนี้มาเยอะมากวันนี้นะครับ ขวัญใจยังอยู่นะอยู่กับบ้านนุ่นเนตร
ก็นี่ไง วันนี้เขานั่งให้เด็กนวดอยู่ไงวันนี้ <laughs> ยอก ตั้งแต่วันใจมายอกเลย
เดี๋ยวดิน้องขอถ่ายรูปแป๊บนึง
ขวัญใจขวัญใจขวัญใจขอท่านางแบบหน่อย ขอท่านางแบบนี้ ขวัญใจยืนแบบท่านางแบบหน่อยนี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอเคท่านางแบบ1 2 3จิกขา1 2 3 1 2 3เอาใหม่ใหม่ใหม่1 2 3โอเคเรียบร้อย สวัสดีครับ เก็บบรรยากาศให้ขวัญใจเอ็กชาเป็นนางแบบเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้เขาหุ่นเพรียวขึ้นเนอะหุ่นดีเลย เริ่มแล้วหุ่นแบบเริ่มสวยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ